คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรดู คนไม่ได้ชอบ อาจจะทำให้คุณเสียเวลาในการทำอย่างอื่น
พุ่งแล้วเด้อบัดนี้ พุ่งแล้ว
อึ๊บ เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่แหละครับ
คือบ่เตียว
เออ แก้วเป็นแก้วได้ครับหนู
เป็นกิโลเลยเนี่ย
แม่น สบายดีพี่น้อง พบกับพวกผมครับ คนเก่าคนเดิม ทีมงานอีสานน้ำล้นครับ คลิปนี้ไปขุดหนูอีกเช่นเคยพี่น้อง ช่วงนี้ช่วงหน้าหนู ก็สิมีแต่หนูนะครับ ตอนนี้ ครับ อาวุธคู่กาย จอบ หรือบ้านผมเอิ้นว่าบักจก ผมแอมมี่ บุ้มมาแดง ไหมสัก พรานไก่ครับ มื้อนี้เพิ่นว่าง เพิ่นเลยได้มานำครับ ปกติคิวงานบักอย่างหลายเด้ พรานไก่ว่ามันสิได้มาง่ายๆเลยครับนี่ สุดยอดเลยครับ แก้วเป็นแก้วเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังหาทำเลฮูหนู อู้ อย่าว่าเขาจอกน้ำเขาหมดนี่โถ คันเขาจอกน้ำเขาหมดนี่ก็อย่าว่าบ่นี่ครับพี่น้อง คลองน้ำ
นั่น
ไปอีกของงานครับพี่น้อง พรานไก่
มันขึ้นลง
จำได้บ่ครับ เพิ่นกำลังว่างเนี่ย ปกติเพิ่นบ่แม่นว่างง่ายๆเด้ คิวงานนี่ข้ามปีเลยครับ ต้องจอง เพราะว่าปีกายนี่บ่ว่าง บัดนี้มันหลังปีใหม่แล้วเพิ่นว่างครับปีนี้ บ่แม่นธรรมดาเลยครับผู้ชายคนนี้ ผมบ่อยากเว้าแล้วครับ เพิ่นสุดยอดอีหลี
ไม่ได้โม้
แม่น
ถ้าหุ่นเขาอัดบ่ เขาปล่อยมันเล่นออก
เบิ่งถ้าจับเสียมไปหยัง
งูไปทางไหนลูกพี่
ถ้าจับเสียมนี่บ่คือไผครับ
เอาน้ำมาก่อน
เอาไปเลยพี่
เงี้ย เอาน้ำกิน เอาน้ำ
ตอนนี้ก็กำลังตกลงกันครับพี่น้อง ว่าสิเอาจังไหน
บ่ พอแล้ว
จิขุดหรือจิกล
แอมไปอยู่นู่น
เดี๋ยว ตกน้ำ <laughs> ตกน้ำ ตกน้ำครับ บุ้มมาแดงตกน้ำพี่น้อง เดี๋ยว <coughs> แต่ละวิถีบ้านเฮา หาอยู่หากินตามฤดูกาลครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าหนู ขุดหนู จักหน่อยก็ไถฮุดแล้ว นี่แล้วก็หาฮังเผิ้งต่อพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปล่านิ่ม ล่าฮังเผิ้ง ล่าต่อนะครับ ตอนนี้ขุดหนู ทนเบิ่งหนูไปก่อนครับ
ดันออกพี่
ไหนน้ำ
พี่ดัน
อัดตัวนั้นอัดตัวนั้นเลย
ใส่
มันบ่ใช่แล้วนี่
ฮะ
แม่นบ่
หูนี่พร้อมนี่ เดี๋ยวเขาจะกด
เก่งอีหลีเลยครับพี่น้องนี่
โอ้หมอตัวนี้เต็มแล้ว
ลำพังแต่แม่นหมู่ผมมาเองนี่บ่ฮู้เลยว่าสิจอกหูไหนนี่ เรามานี่เราคิดมาแต่บ้านแล้วตั้งแต่ขี่มอไซค์มาพุ่นนี่ครับ ผมพี่น้องหลังจากเมื่อกี้นะครับ
พูดยากมานั่น
ขุยแรกหรือว่าไขว้แรกนะครับบ่พอครับวันนี้มาขุยที่สอง
เฮ้ยก้มเอาเสียมาก่อน
บุ่มมาแดง พานไก่ครับ ติดโต่งครับหรือว่าติดโต่งขาล็อกครับพี่น้องนี่
ว่า ที่ว่าที่นี่รุ่น
เนี่ย
คันบ่เสีย มันคนยางอะไรเจ็บ
ไม่ซักครับพี่น้อง
ขาบ่ได้ล็อกเอวเราล็อกเราเราจมของหนัก
แม่นบ่
ถูกว่าแต่กี่ชีวิตที่ดีขึ้นบ่แม่น
บ่แม่น
มันจะเร็วลงเสียเสร็จแล้ว
เห็นตะเลียวลงเสียเส้น เห็นครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับเนี่ย
วัยรุ่นกำลังนิยมแต่สังคมมันบ่ยอมรับ
แม่น
แล้วหนูตัว
นี่นะครับวิถีชีวิต
โอเค
ไทยบ้านเฮาเฮ็ดมาตั้งแต่พ่อแต่แม่ตั้งแต่บรรพบุรุษครับปู่ย่าตายายเพิ่นพาเฮ็ดมาครับ
มานั่นเลย อย่า
แต่ผมแต่น้อยกันเนี่ยตะกี้ไปให้ไปหน้ากับพ่อกับแม่เพิ่นก็พาเฮ็ดแบบนี้ครับจอกหนูให้หนู บ่ต้องไปขุดให้มันเมื่อยเสียเวลา
โมเมนนะ
มันเห็นเนี่ย
ถ้ามันเต็มหูแล้วมันก็สิแล่นขึ้นมาเองสินะ
หูแล้วก็แย่
แม่น นะ เดี๋ยวหูมันจิตันเดี๋ยวดูดบ่ขึ้นนะพี่น้อง
ย่างจากเสาไฟฟ้าบ่ได้เห็นหูยังแย่อยู่เนี่ย
เด้ งูหำเจ้าเนี่ยเขาซอยฟ้าได้นะอย่าว่าเถอะ
พอดี
ดิ หำโปลิโอเลยพี่น้อง เมื่อกี้ผมถ่ายให้เบิ่งว่าท่านครับพี่น้องเบิ่งถ่ายเบิ่งมันขึ้นมาเด้อ
ดีเอ้ย
เอาเด้อ
หัวบกจกน้ำมาโทรศัพท์ซะ
เดี๋ยวถอยถอยถอยมันโยกมาแล้วนี่
หนีแล้วออกไปทางอื่นแล้ว
โอ้มันจะมานี่แหละนี่เห็นมั้ยบุ๊บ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 
บุบบับบุบบับบุบบับ
พุ่งลาวด้วยบ่ดีพุ่งแล้ว
บุ๊บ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 
อึ๊บเรียบร้อยครับพี่น้องนี่แหละครับ
คือบ่เตียวเอวไปเตียวหอยหยัง
อีหลีป่ะบ้า
มันหมุน
บุ่มมาแดงนี่ว่าธรรมดาเด้อพี่น้องนี่
พี่ตะไคร้
เกี่ยวเป็นเกี่ยวได้ครับหนู
เป็นกิโลเลยนะ
ไป แมน เกี่ยวนะครับมันกับบ่แม่นการทรมานสัตว์นะพี่น้องเพราะว่ามันเกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์อยู่แล้วครับ เพราะว่าถ้าเฮาจงไว้มันก็ เป็นศัตรูวัชพืชนะครับมันก็กัดเขากัดอันนี้เฮาสินะมันก็เฮ็ดให้พืชผลทางการเกษตรของเฮาเสียหายครับพี่น้อง
บ่ทันได้ผัวทีนี้
เห็นละ ชีวิตวิถีชีวิตไทยอีสานคนบ้านเฮาพี่น้อง
หนูบ่ทันได้ผัวบ่
อยู่ง่ายกินง่ายหากินตามฤดูกาล
หนูบ่ทันได้ผัว
นานี่นาแล้งกินหนู เดือนสี่เดือนห้าก็หาหังเพิงครับพี่น้องผู้ใดหลายก็ไปขาย ผู้ใดน้อยก็กินเองครับ แม่นครับผมพี่น้องเกิดปัญหาใหญ่แล้วครับกอกไปกอกมาหูหายบัดนี้น้ำมันซึมบอกได้นะครับ น้ำปกติมันต้องแช่เด้ เห็นบ่ เทลงไปแล้วบัดนี้มันหายรวบเดี๋ยวมันซึมบอกลุมพุ่น
คนมันผีที่ตรง
มัน
เสียเวลา
ออกทางลุมมันออกทางลุมแล้ว
ตรงเฮ็ดดี
แม่น ออกทางลุมเมื่อยเสียเวลาเฮานะครับพี่น้องนี่คือที่ตรงขาหลอกนะครับ
โอ้นี่ดี
ว้ายหลอกอีหลีนี่หลอกจนจังจะจุ่มหมดเหรอ
แม่นบ่
หลอกแห้ง
เดี๋ยว
แล้วที่รังสิ
พี่น้อง ตัวที่สองตัวที่สองครับ นี่ครับนี่ครับพี่น้อง
แล้วที่รังได้ไร
กำลังขึ้นมาแล้ว
ตั้งอย่างนี้กูพี่
ตัวที่สองตัวที่สอง
แต่เบ่ง
มันโบแม่นน้ำมันดูดพี่แม่ที่ใส่หูพี่เบิ่งใส่
มีน้ำออกบ่ทั้ง
หาว่าอะไร
โอ้กลัวแล้วว่ามันดิ้นว่ะ
นะ
ใต้ที่
น้ำมันดูดกัน
โอ้
ครับผมพี่น้องหลังจากไปขุดมาครับก็พากันมาฮอดบ้านวันนี้ฮอดบ้านสวน
จังเลยนี่
เฮ
กำลัง้เฮ็ดกินต่อ
ยหมานพยาครับพี่
จะมันจอดได้ครับนี่เบื้องต้นโน้นนี่
ไปสิ
เต็มมาสองตัวเมื่อกี้นี่
คนไปกับตั้งยางขอกันกันมา
วันนี้บุญมาแดงมากำลังจะขัว ขัวอันว่าบัดนี้ ขัวครับพี่น้องขัว
นี่ดินมันตัวนี้
ใส่เป็นแซ่บครับละวิธีการฝักหนูว้าวสุดยอดเลยครับนี่
แม่ไปหมดสองเที่ยละ
นะครับเตา
สากก็มีด้วยล่ะ
กำลังแบบพี่น้องเอ้ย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 ตีตี
โอ้ยใหญ่เฮียง
ใหญ่หลายมันกับ
เขียง
บ่ปานไหนต้องงกว่ะ
ฮะ
บ่แซ่บเนี่ยแหละบ่แซ่บ
แม่นอยู่หมก
หมกแต่ก็ที่เรา
อีควยกินบดอยากมก
บัวเป็นหยังดูก่อนหมู่เท่าๆคือจังมื้อเช้านี่บุ้มแซ่บ
บ่นี่
หมูทำ
บ่ขัวเบิดก็ได้เด้ข่อยขัวให้ครึ่งหนึงข่อยเอากลับบ้านครึ่งหนึง คือว่ามันใหญ่เกินเนาะ
อืม
เอาบ่ใส่
เอา
เพี้ยอย่าถึงเด้อเพี้ยนั่น หัวใต้เพี้ยผม
โอ้คักเนาะโอ้
ว้ายบ่ได้กิน
พี่น้องบัดนี้กำลังเอาลงหม้อแล้วครับเมื่อกี้นี้ผมบ่ได้ถ่าย ให้เบิ่งนะครับตอนวิธีทำของบุญหม้อแดงครับพี่น้อง แจ๋เป็นแจ๋วนะครับ
อันนี้คือไปงานตัวสนุกว่า
สุดยอดสุดยอด
ไปสนามเป็น
ต้องว่าสุดยอดอยู่ดอกครับวิธีการเฮ็ดนี่
ลักษณะ ไปธรรมดานี่ไปตลอดครับเขา
สุขคักถูกหลักอนามัยครับพี่น้องอร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม เงือบ
นะโอ้เขาอยู่เขาจับได้กับตัวนี้แล้วนี่
นี่ ที่โต้งครับ หรือว่าโต้งขาล็อกครับพี่น้อง
ไอ้ที่มือ
ชีวิตที่ผ่านมานี่แม่เป็นจั่งใดการใช้ชีวิตการอยู่การกิน
โอ้ ลำบากลำบนมันก็เป็นน้ำเฮาแล้วเฮาเสียคนง่าย
แม่นบ่ แม่นบ่ ชีวิตนี่นะ
เขาก็บ่ได้มันเป็นเฮาเองนี่แหละเฮาเสียคนง่าย
คิดเคยคิดบ่ที่โต้งบ่เกิดมาเพื่ออิหยังสัตว์หนึ่งเฮานี่
คือเขา จากแล้วเขาพาเกิดมาเขาก็บอกว่าจะได้ลูกเขาพาเกิดมาเฮ็ดนี่เนาะก็เฮ็ดไปนำหมู่เขา
เอ๊ะ เพื่อก็ไฟยังเฮ็ดน้ำกวนเขาเลย
ที่ก็เฮ็ดคิดเฮ็ดถึงนี่ไป
โอ้ถึกแน่พิษแน่ปนกันไป แม่นอยู่ดอกพี่น้องเอาชีวิตก่อนเนาะ
ถามคนเขาอยู่ก่อนเขาบอกว่า
เออ
บ่ฮู้ก็เกิดแล้วเพิ่นอย่างเดียว ตื่นขึ้นมาทำเสาทำมาหากินกินอิ่มแล้วก็นอนตื่นมาหากินใหม่อีกว่านี่
อืม
ชาติหน้าสิบ่เกิดดอก
บวชที่เกิดเป็นหยัง
สิสละ คิดให้คนอื่นเขา
เออ
เมื่อยปวด ชาติเดียวนี่แหละ
อืม
สร้างว่า
พอแล้วเนาะ
สละที่แต่ก็ไปผ่าน มือปวดมือปวด
เกี่ยวกับข้าวต่อครับพี่น้องมาเนี่ย สูตรสไตล์บุ้มมาแดงครับ อันนี้ก็หยังขัวหนูล้วนอันนี้ล้วนก่อนนี่เนาะ
ล้วนล้วน
ล้วนหนูเนาะแต่ว่าคนเนาะ
แต่ว่าเจ้า
คนล้วน
คนนี่ล้วนบ่วะนี่
ล้วนแล้วเนาะ
อย่าลวนนะ
ล้วนล้วนจะหนูคนก็ล้วน
คนก็ล้วนพร้อม
ได้หลายเถอะวะ
นี่
เครื่องหม้อเนาะ
พูดห่วง
โตบักอย่างไงเนาะ
เอาหม้อน้อยใหญ่ๆเครื่องหม้อ
เว้ยคนน่ะ เว้ยว่าอยากฝากว่าอยากบอก
เดี๋ยวเราพี่น้องชอบกดไลค์ชอบกดแชร์กันมากกดติดตามครับผมได้ที่ถามยังไงเบิ่งก็รอติดตามครับขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายปูนปูน